สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผม STOP คริปสั้นนะและคลิปนี้เราก็อยู่ในเกม Cpm Thailand เหมือนเคยเลย เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาจูน Civic Bug นะครับ Civic FD เห็นอย่างนี้นี่คนเล่นเยอะนะคันนี้เพราะว่ามันขับง่ายนะครับ ที่ได้มาก็เป็นรอบ 1,000 นะซื้อมาจากตลาดโลกนะครับ 1,000 เงินเติมนะเหรียญทองอ่ะ เงินผมเหลือบานเลยตอนนี้เหลือ 9,000 นะครับรถก็เยอะด้วย น้องก็จะถามพี่ครับพี่แจกรถหรือเปล่า เรื่องแจกรถนะครับน้องเดี๋ยวพี่ทำให้นะถ้าพี่แจกนะไม่ต้องมากดดันนะครับ <laughs> ตอนนี้กูไม่มีรถขับละไอ้น้อง <laughs> ให้พี่เอาไปทำคลิปบ้างเดี๋ยวมีแล้วก็แจกเองนั่นแหละโอเคเดี๋ยวที่นี่มาดูเกียร์กันนะครับอันนี้ก็เป็นเกียร์ที่ผมใช้นะครับก็เกียร์สูตรรถบัคปกติไม่ได้มีอะไรมาก ที่เราจะซีเรียสเนี่ยก็เป็นซีเรียสเรื่องถ่วงน้ำหนักมากกว่านะทำให้รถมัน balance แล้วก็วิ่งได้นะครับ ก็ปรับตามผมแบบนี้ จำไว้จำไว้จดไว้ก็ได้นะจดใส่กระดาษอันนี้ก็เป็นถ่วงศูนย์หน้านะครับเราจะเอาไว้ตรงล้อหน้าแต่บอกก่อนนะว่าเทคนิคนี้ไม่ใช่เทคนิครถโค้งนะครับก็จะไม่ได้แรงขนาดนั้นแต่ขับง่ายกว่า เดี๋ยวเรามาดูรันเวย์แรกกันเลยนะครับเปิดมาก็สนามสั้นเลยกูใส่ก่อนเลย <laughs> ส่วนมากนี่ผมก็ไปตบพวกไม่ใช่รถบัคนะพวกรถจูน 414 อย่างเงี้ยผมชอบนะครับ แม่งแข่งยังไงกูก็ชนะไง ก็มาดิไอ้น้องชายเนี่ยดูดิ คือมันยังไม่ทันจะสลับเลยผมเข้าเส้นชัยแล้วอะ <laughs> จะไปสู้ได้ไงวะ3 วิ 93นะครับก็ไม่ได้สวยมากนะเพราะว่าเล่นมุมกล้องมุมสูงไงให้ดูการเคลื่อนที่ของรถนะครับ รอบนี้เอาจริงนะ รอบเมื่อกี้แค่แบบว่า เซิร์ฟก่อนนะครับ warm ก่อน warm ก่อนว่ารถมันแรงหรือเปล่ารอบนี้เอาจริง <laughs> จริงๆรอบเมื่อกี้ก็เอาจริงนะแต่ว่าเวลาไม่ดีนะครับก็เลยเอาใหม่ เห็นไหมเวลาวิ่งนี่มัน smooth มากเลยนะครับมันไม่ได้แบบโค้งขนาดนั้นนะแล้วเวลาก็ดีด้วยเห็นไหม 3.76 โอ้โหไม่รู้ไปทำอะไรกินแล้วคุณผู้ชมเจออย่างนี้ใครมันจะไปชนะมึงได้วะถ้ามันไม่โปรนะผมเคยเจอโปรนะครับ วิ่งไม่ถึงวิอันนั้นยอมจริงก็มึงโปรอ่ะกูไม่ชนะหรอก แต่ถ้าเกิดว่าเล่นกันแบบนี้ก็ได้นะครับนี่เดี๋ยวผมวิ่งสนามใหญ่ให้ดูนะ แต่ต้องขอบอกก่อนว่าเทคนิคนี้เนี่ยมันจะช้ากว่าสูตรโค้งนะถ้าใครเล่นสูตรโค้งได้ก็เชิญนะครับอันนี้ผมวิ่งเลนขวาให้ดูไงเพราะว่ามันมีน้องบอกพี่สูตรพี่แม่งกากนะวิ่งได้แต่เลนซ้ายเลนขวากูก็วิ่งได้นะแต่เวลาไม่ดีนะ4 วิ <laughs> ประมาณนี้นะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ไปว่าอะไรสูตรเราก็ไม่ดีเองแหละวิ่งได้แค่เลนซ้าย มันเป็นเงื่อนไขนะก็ยอมรับกันไปถ้าอยากได้สูตรรถแรงๆก็ไปจูนเองนะครับอุ้ยไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวมันไม่มีคนดูช่องผมนะอย่าไปกวนตีนคุณผู้ชมขอโทษขอโทษ <laughs> คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับช่วงนี้พี่กำลังหาเงินซื้ออุปกรณ์เอาไปทำงานนะครับถ้าเกิดว่าน้องคนไหนแบบอยากสนับสนุนก็ช่วยแชร์หน่อยแล้วกันนะช่วยเข้ามาดูหน่อยนะเพราะว่าอุปกรณ์การทำงานพี่แม่งแพงชิบหายเลยนะครับต้องหาตังค์จากการทำคลิปนะ วันนี้บ่นเยอะไป อันนี้อะไรเนี่ยมันจะมาซื้อรถพี่นะ วงมาวัดอะไรมึงจะซื้อกู 40M กูขาย 50M เนี่ยเอารถบัคเนี่ยอ่ะ50อ่ะ เอาเปล่า นิ่งนิ่ง อันนี้พี่ก็ย้ายมาเล่นเซิร์ฟอังกฤษนะครับ เพราะว่าคนมันเล่นเยอะมากนะ เซิร์ฟไทยนี่ต้องเล่นเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะครับ ไปก่อนละคลิปนี้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย